นะครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เป็น คิวเจ้าคอนสวยนะครับ ออกไปเทสนะครับอ่ะเดี๋ยวรอชมกันนะครับ จะเป็นยังไงนะครับผม อ่าตัวนี้ก็เสียงกลางปีนใหญ่นะครับผมลายสนับปีกเตะงามใช้ได้นะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับตัวใหญ่ๆนะครับ เข้าพเนียนง่ายๆนะครับนี่ครับกรงเจ้าคอนสวย นะครับอ่ะเดี๋ยวรอชมครับรอชม นะครับนี่ครับมาถึงหมายแล้วนะครับผม ได้ยินนกป่าครับ ยังไม่ทันขึ้นเลยนะครับอู้ นี่ครับสายภูเขานะครับ นี่ครับเจ้าคอนสวยจวดมากนะครับ เอาใครสนใจนกต่ออาชีพตัวนี้รับประกันความเก่งนะครับ จะมีอ่างคำหนึ่งมีอ่างหลงคำหนึ่งมาแล้วนกป่า อือหือจวดมากนะครับ รับประกันเลย เดี๋ยวใส่ต้นกระถินนี่ครับใส่ต้นกระถินนี่ ไม่รู้ว่ากล้องจะแพนเห็นหรือเปล่าเพราะว่ามันขึ้นมาสูงนะครับนี่ครับ ครับสายภูเขาแท้นะครับ นี่ดูครับเล่นนะครับ ไม่ต้องห่วง ตอนนี้จะเลย แปะสองร้อยนะครับ เดี๋ยวขึ้นพะเนียดก่อน นั่นนกป่ามาคูแล้วครับ มาคูแล้ว ดูนะครับ วันนั้นได้ยินคลมอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นก่อน จวดไม่ต้องห่วงครับนกต่อ เนี่ยครับอยู่ในป่านี่ครับ นี่ครับนกโคกนกเขานะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นแป๊บนึงครับ อ่าดูครับผม <laughs> สาว ขันสาวยังไม่ทันกอขันแล้วนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมหนีก่อนครับ เล็งนะครับ สุดยอดนะครับนกต่อ อ๋อนี่ครับ ใครอยากได้นะครับราคาตรงกันแบ่ง ไปเล่นนะครับผมตัวเดียวจบนะครับผมผม นกกุกเดียวนะครับ ขันคามือนะครับ สายภูเขานะครับอันนี้สายภูเขา อ่ะเดี๋ยวผมลองหลบกัน นกครับจอน สายภูเขาแท้นะครับ อ่ะโยนละโยนละ โยนคำเดียวแล้วซาด <laughs> นี่ครับนกมันเก่านะครับเก่ง นกป่ามาแล้วครับนกป่ามาแล้ว นกป่าอยู่นี่นะครับ นี่ครับ อือสุดยอดมากนะครับ นะครับเอาใครสนใจโทรมาครับ เกรดพรีเมียมนะครับ มาแล้วมาแล้วนะครับตีตะไลแล้ว นกป่าเดี๋ยวผมลบก่อนนะครับเดี๋ยวผมลบก่อน อยากให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ เดี๋ยว นะครับผมเดี๋ยวผมไปหลบข้างล่างครับ เดินขึ้นมาสูงเลย ภูเขาแท้นะครับวันนี้ มีเวลานิดหน่อยนะครับ โอ้เสียงกังวานมากนะครับ นู่นนะครับ ได้ยินชัดไหมเอ่ย เสียงฟังอิ่มมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอชมครับผม นกของคุณลุงสนองนี่สุดยอดนะครับไม่ต้องห่วงเลย นะครับ เข้าพเนียดง่ายนะครับนก เก๋านะครับ นกป่าไปโยนอยู่นู่นละ เสียงกลางปีนใหญ่นะครับ เงียบดีนะครับเลยมาบนเขาเลยนะครับวันนี้ นี่นะครับ เศร้าขึ้นไปสองเมตรเรียกแล้วนะ <laughs> เรียกตั้งแต่ยังไม่ทันขึ้นนะครับ โคตรเก๋านะครับเกรด A นะครับเกรด A นกต่อ ใครไม่อยากได้นกฝึกใครอยากได้ไปเก่งๆเลยก็จัดได้เลยนะครับอ่ะ เราชมจะมีเข้าร่วมหรือเปล่านะครับ เอามาเที่ยวป่าครับมาเที่ยวป่า ตอนนี้ก็โยนหาอยู่นะครับผมไม่มีนกป่าโต้เลย น่าจะลงกินอยู่หรือเปล่านกป่า เล่นดีนะครับเจ้าคอนสวยนกของคุณลุงสนองใช้ได้ทุกตัวมานะครับผม ถ้าไม่ผ่านคือไม่ให้มาเลยนะครับ นี่ครับมาก็ไม่มีเสียนะครับเล่นได้ ขันทั้งวันนะครับ เริ่มจะคูใส่คนแล้วด้วยนะครับมันคึกจัด ติดเฉลยยิ่งบ้านะครับนกตัวนี้ เล่นภูเขานะครับวันนี้ แน่นอนของผมสายป่าภูเขาโดยตรงเล่นได้นะครับนก เมื่อคืนก็ เอฟ ซี โทรมาครับ จัดนกต่อไปเมื่อรอบที่แล้วนะครับเจ้าอะไรนะเจ้า อะไรผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะครับจัดเฉลยมาสามสิบกว่าแล้วครับไปเชียงใหม่นะครับขอบคุณ นะที่โทรมาส่งข่าวนะครับแกจะ จัดนกต่ออีกอยู่นะครับผม ชุดเจ้าอา อะไรนะแหลมสิงกับอะไรนี่แหละครับคู่ของอาจารย์เฮงๆนั่นแหละครับ จำชื่อไม่ค่อยได้นะครับลืมเมื่อคืนก็ดูอยู่นะครับ เนี่ยนะครับโยนหา เสียงเพราะมากนะครับ ไม่แซมพะเนียดก็เล่นได้นะครับไม่มีโดดไม่มีดิ้นนะครับไม่มีเสือกพะเนียดนะครับนก เนี่ยครับ นกมาคูแล้วครับ คูอยู่ฝั่งนี้ ไม่รู้จะใส่ถูกที่ตัวห่วงหรือเปล่า เป็นไงล่ะ เนี่ยครับคารมอยู่แถวนี้นะครับ โยนหาไปนี่ครับนกมันเป็นงานนะครับจะโยนหาโยนหาถ้านกมาเทียบเทียบมันจะเริ่มเรียกครับถ้าเห็น เอานกเป็นนะครับ สนใจให้ไวนะครับขอคนพร้อมโอนนะครับ อ่านะครับ ขอคนที่อยากได้จริงๆพร้อมโอนนะครับ ของท่านถามแล้วต่อแล้วก็เงียบไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับแสดงว่าไม่ใช่เจ้าของครับเพราะว่านกมันก็เลือกเจ้าของมันนะครับผม นกมันก็เลือกเจ้าของนะครับไม่ใช่ว่ามันจะนั่นนะครับ บางตัวนี้เลือกเจ้าของอยู่กับผมนานมากกว่าจะเจอเจ้าของนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีเข้าร่วมหรือเปล่าถ้าเข้าร่วมก็มันเลยครับ ถือว่าโอเคครับใช้ได้ ไม่มีนกปลาคูไกลๆนะครับนี่ครับอยู่นี่ครับ ไม่ยอมไปร่วมสักทีนะครับผม นี่ครับนกภูเขามันขี้ระแวงครับผม พอยอดไผ่นี่ครับผม ต่ออยู่นี่นะครับนกต่อ เราดูครับอย่าไปเข้าร่วมนี่สนุกครับผม เรียกแล้วครับเรียกแล้ว เสียงดีนะครับนกป่า ไม่แวบมาสักหน่อยนะครับ ได้การเลยครับ เราลุ้นครับเราลุ้นนกป่าตัวนี้เรียกคำคูคำ นี่ครับเจ้าคอนสวยก็เรียกอยู่นะครับ นกป่าคารมครับ ไม่ใครไม่ยอมเข้าร่วมนะครับ ครูใส่ตัวเมียอยู่อีกคนละฟากนะครับ แล้วก็เริ่มเล่นนะครับนกป่าเพิ่งขึ้นกิเพิ่งขึ้นนะครับ ลงกินเพิ่งขึ้นนะครับ นี่ตีตะไลใส่เลยนะครับ นี่ครับตัวนี้มันจะมี มีอะไรแปลกๆของมันนะครับผม ครับเราลุ้นครับเราลุ้น มีนกมาร่วมแล้วนะครับ นี่ครับมียอดอยู่พุ่มนะครับ ไม่รู้จะสู้หรือเปล่านกต่ออยู่นี่นะครับ เอาเราดูครับเราดู เรียกแล้วครับเรียกแล้ว ยังไม่ตอบโต้นะครับนกป่า ไม่รู้ว่าใช่ตัวคารมหรือเปล่า เจ้าคอนสวยดึงแล้วครับ มันไซขนเฉยเลยน่าจะเป็นตัวเมียหรือเปล่า นะครับ เอา โตแล้วครับนกป่าเรียกแล้ว เรียกคำเดียวนะครับนกป่า จะลงหรือเปล่านะครับ สายภูเขามันขี้ระแวงนะครับนกป่า รอลุ้นครับรอลุ้น บินมาให้ได้เรียกก็โอเคแล้วครับ นกป่าเสียงกลางครับ ใครนู้มาตัดหญ้าในไร่ <laughs> รอลุ้นครับรอลุ้น ครับปรากฏว่านกป่าไม่สู้นะครับเป็นตัวเมียครับมาไซขนเล่นนะครับเนี่ยยังอยู่เลย เจ้าคอนสวยก็เลยโยนหานะครับนี่ครับนกต่อ เรียกแล้วไม่ตอบโต้ไม่ตอบสนองนะครับน่าจะเลี้ยงลูกครับ นกป่าช่วงนี้ก็เลี้ยงลูกกันนะครับมันก็ อย่างว่าครับมันไม่ค่อยเข้าร่วม ร่วมได้ก็บางทีก็ไม่เหยียบนะครับผม เหนียวพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าได้เอานกต่อมาเช็คให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับผมว่าการเล่นความจวดนะครับเป็นแบบไหน นะครับเสียงขนาดไหนนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาครับเดี๋ยวผมต้องคงไปเอาลงแล้วครับผม นะครับก็ เล่นเป็นชั่วโมงแล้วนะครับนกป่าก็บินไปบินมาไม่ยอมร่วมนะครับเพื่อใส่ไม่ถูกถิ่นมันก็ไม่รู้นะครับไม่เคยมาสักทีตรงนี้นะครับ สุ่มๆไปใส่ดูนะครับผม กิ่งเห็นกิ่งเหมาะๆก็เลยยองๆไว้นะครับ <laughs> ก็ถือว่าเล่นดีใช้ได้นะครับ โยนหานกบินผ่านก็เรียกนะครับผม นี่ครับนกต่อ มันจะเล่นเป็นจังหวะนะนกป่าไม่เล่นนี่มันโยนเลยนะครับนก ไม่เหมือนนกฝึกนะครับนกฝึกนี่เรียกอย่างเดียวนะครับผม นะโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆอีกทีนึงนะครับผมดูนกป่าก็ยืนเกลออยู่นู่นนะครับ นู่นนะครับ <laughs> อ่ะโอเคครับผม นะครับดูความจวดนะครับผม ยัดพุ่มก็เล่นนะครับ <laughs> นี่เอาลงมาแล้วครับลงเมื่อกี้ มาแล้วนกป่ามันทำไมไม่ได้ครับมันมีเหยี่ยวครับมีเหยี่ยวบิน ออกนะครับเวลาผมบินเดินมานะครับนี่ ดูเจ้าคอนสวยนะครับ จวดๆเลยนะครับผมนี่ นี่ครับดูความหล่อนะครับ ตัวบักเอฟนะครับผมเล่นดีครับไม่ต้องห่วง ดูความเก่าครับผม นี่ครับ เนี่ยครับดูเอา เกรดพรีเมียมนะครับ นี่ครับสายภูเขานะครับวันนี้วิวดีนะครับ อากาศดีนี่นะครับ อากาศดีเดี๋ยวนกไม่ มาร่วมนะครับมันมีเหยี่ยวนะครับ นกป่าก็ตีตะไลอ้อมไปอ้อมมาสงสัยไม่เห็นเหยี่ยวครับ นี่ด้วยความเก่าครับขันไม่สนใจอะไร <laughs> เนี่ยดูครับ นะครับนกต่ออาชีพนะครับต้องแบบนี้นะครับผม ดูครับ มีคารมนะครับมี เจ้าพุทโธผสมด้วยนะครับผมเวลามันปล่อยคารมนะครับ มันเป็นนกเสียงกลางปีนใหญ่นะครับ เอาเร็ว เล็บลบสมบูรณ์ดีนะครับ นี่ครับเจ้าคอนสวยนะครับผมเอาวันนี้ให้ชมชัดๆเลยนะครับผม พเนียดก็ไม่ได้แซมนะครับ ดูเอานะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ โทรมานะครับ เก๋าๆแบบนี้นะครับ ตัวเดียวจบนะครับ ดูนะครับใครจะเป็นเจ้าของนะครับ เนี่ยครับ เล่น เช้าๆก็เล่น ต้นนะครับ พอแดดแดดก็ยัดพุ่มได้สบายครับผม เนี่ยครับ นกมีหนักมีเบานะครับ มีเล่นเป็นจังหวะนะครับ นี่ครับ เรียกอยู่ตัวเดียว ไม่มีนกป่าเลย นะครับ เปิดอัดลาดหมดแล้วนะครับเจอเหยี่ยวเมื่อกี้บินไปนะครับ นี่ครับอันนี้ชักลงมาจะ ให้ชมตัวก็จวดเลยนะครับจวดโชว์ทั้งขาขึ้นขาลงนะครับผม อ่ะนี่ครับท่านใดสนใจนะครับ นี่ครับก็ ของดีก็คุณภาพตามคลิปนี้เลยครับผม มาเช็คให้สดๆร้อนตามคิวนะครับผม ยังเหลือ โจโฉนะครับโจโฉยังไม่ได้ออกมานะครับคูทั้งวันนะ เจ้าหลิวก็โอ้โหเจ้าหลิวสั้นก็จวดมากนะครับเมื่อวานที่เอาออกมาเช็คนะครับ ยังรอเจ้าของอยู่นะครับผม ส่วนเจ้ามหาลาภก็ปิดไปแล้วนะครับผมขอบคุณพี่ชายจากกทมนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปให้ชมอีกทีนึงพี่เกมไม่ได้เล่นไลน์นะครับเดี๋ยวแต่แกโอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับรอจัดส่งอย่างเดียวนะครับผม เจ้ามหาลาภ นะโยนกุกโชว์เลย ประมาณนี้ครับเอาท่านใดสนใจก็โทรมาครับเจ้า คอนสวยนะครับใหญ่ๆเล่นดีๆเสียงตามตัวเลยนะครับเสียงเพราะๆนะครับ ค่ายนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ครับจัดหาแต่ จวดๆมาให้นะครับเอาแต่คุณภาพเน้นๆเลย นะครับ นกมันก็เลือกเจ้าของนะครับเอา ประมาณนี้ครับผมคลิปนี้ผมก็จะปิดคลิปไว้กับเจ้าคอนสวยเพียงแค่นี้ครับผมก็จะไปทำธุระต่ออีกแล้วนะครับผมนู่นครับรถจอดไว้ข้างล่างนู้นนะครับเดินขึ้นมาหอบแฮกๆๆเลย วันนี้ได้คลิป จวดๆนะครับ โอเคครับสนใจก็โทรมาครับ